สวัสดีค่ะ วันนี้เอาขั้นตอนการดัดวอลลุ่มเน้นลอนมาฝากนะคะ เคสนี้ปลายผมแห้งเสียจากการดัดวอลลุ่มนะคะ คือช็อตเปื่อยเลยทุกคน ก่อนที่เราจะทำการดัดผมนะคะ เราจะต้องวิเคราะห์เส้นผมลูกค้าก่อนนะคะ ว่าผมเคยทำอะไรมาบ้าง เคสนี้ดัดวอลลุ่มมาแล้วดูแลไม่ได้นะคะ เข้าร้านไดผมเป็นประจำทำให้ปลายผมแห้งเสียหรือช็อตนั่นเองนะคะ กิ๊กทำการตัดแต่งทรงผมให้ใหม่นะคะแล้วก็บำรุงเชื่อมพันธะไดซันไฟนะคะ เอเซนของ3บวกทุกขั้นตอนเลยทำการตัด
ค่ะ
layer นะคะ เส้นผมเสร็จแล้วก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีของ3บวกบำรุงทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่และบำรุงเชื่อมพันธะแกนผมนะคะ ที่เตียงสระ 5-15 นาที จากนั้นนะคะ ล้างโคนผมให้สะอาดไม่ต้องล้างปลายนะคะ รองพื้นมาเลยค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กเลือกใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรแข็งแรงถุงสีเขียวนะคะเคสนี้ลงน้ำยายากมากค่ะทุกคนลูกค้าใช้ยาสระปิดผมขาวสมุนไพรเป็นประจำนะคะ
ค่ะ
ลงน้ำยานะคะ สูตรแข็งแรงนะคะ 25 นาที ผมไม่มีการยืดหยุ่นค่ะทุกคนกิ๊กใช้เทคนิคการหวีน้ำยาทิ้งแล้วเติมเข้าไปใหม่รอบที่2นะคะ ถ้าใช้สูตรแอคต้านะคะ ผมลูกค้าเส้นเล็กและช้ำมาแล้วนะคะ กลัวแอคต้าไม่ทันทุกคนกิ๊กก็เลยใช้เทคนิคใช้สูตรแข็งแรงแล้วหวีน้ำยาเติมเข้าไปใหม่นะคะ พอรอบ2นะคะ ความยืดหยุ่นมาแล้วก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่เชื่อมแกนผมด้วย เชื่อมแกน3บวกนะคะเอ็กเซนนะคะ จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดเป่าให้แห้งสนิททำการรีดผมนะคะ เพื่อยืดโคนนะคะ จากนั้นก็เก็บปลายผมไว้ม้วนลอนนะคะ เคสนี้ใช้แกนอยู่ที่เบอร์ 15 แล้วก็เบอร์ 17 นะคะ ลูกค้าอยากได้ลอนเด้งๆแน่นๆนะคะ ผมเส้นเล็กใช้แกนเบอร์เล็ก ผมเส้นใหญ่ใช้แกนเบอร์ใหญ่นะคะลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างนะคะ จุ่มน้ำนะคะ ใส่ตัวบำรุง PT ป้องกันความร้อนขวดสีดำหวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะ เคสนี้ตั้งไฟอยู่ที่ประมาณ 100 องศานะคะ เดินไฟประมาณ 15 นาทีนะคะ เราจะไม่เดินไฟให้แห้งสนิทนะคะ เพราะปลายผมลูกค้าแห้งกรอบมากๆเลย แล้วใช้เทคนิคการลงน้ำยาโกกในแกนนะคะ ใช้โกกน้ำของ3บวกนะคะ ฉีดไปให้ทั่วเลย ทิ้งเวลาไว้อีก 15 นาที เมื่อเอาแกนออกก็ได้ลอนเด้งๆอย่างนี้เลยค่ะ เมื่อเราทำการลงน้ำยาโกกเสร็จแล้วนะคะ ก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวกนะคะ และบำรุงด้วยสปาเคราตินของ3บวกนะคะ การใช้แชมพูเคราตินนะคะ จะทำให้ลอนนุ่มลอนเงานะคะ แล้วก็ทำให้ลอนอยู่ทนอยู่นานมากยิ่งขึ้นนะคะ น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกและเชวี่สามารถสระผมได้เลยทันทีหลังทำกลิ่นหอมไม่เหม็นเคมีนะคะ สามารถยืดผมตรงถาวรได้ สามารถดัดดิจิตอลได้ สามารถใช้เทคนิค Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็นได้นะคะ เมื่อเราทำการสระผมลูกค้าเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อมาเป็นการเป่านะคะ ก่อนเป่านะคะ ใช้หวีนะคะ เราใช้ผ้าขนหนูนาโนซับน้ำแบบนี้เลยนะคะ ผมหลังทำนะคะทำให้ผมนุ่มลอนเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ ก่อนเป่านะคะ เราจะใส่ตัวบำรุง PT นะคะ เป็น ทรีทเมนต์นะคะ ป้องกันความร้อนแบบเข้มข้นนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ เราจะขยำไปที่ลอน จากนั้นก็เป่าให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ วอลลุ่มเน้นลอนนะคะ ตัวนี้นะคะเราสามารถปล่อยให้แห้งเองตามธรรมชาติได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป่านะคะ หรือว่าถ้าใครรีบนะคะ ก็สามารถเป่าได้เลย เป่าโคนผมให้แห้งนะคะ จากนั้นก็เป่าที่ปลาย สามารถเป่ากระจายได้เลยนะคะ แต่ผมที่ผ่านการใช้ยาสระสมุนไพรมาทุกคน มันจะมีการแห้งกรอบภายในเส้นนะคะ วิธีการดัดผมแบบนี้นะคะ แนะนำนะคะ การเชื่อมพันธะไดซัลไฟด์ เส้นผมทุกขั้นตอนนะคะ เมื่อผมเริ่มแห้งเราก็จะใส่เซรั่มจับลอน Argan Oil ของ NW ตัวนี้นะคะ ขยำไปที่ลอนนะคะ ตัวนี้นะคะจะลดความชี้ฟูของลอนนะคะทำให้ลอนกระชับนะคะ สามารถใช้ได้บ่อยตามต้องการเลย เซรั่มจะซึมเข้าเส้นผมไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะทำให้ลอนอยู่ทนอยู่นานมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเราใส่เซรั่มเสร็จแล้วเราก็จะเป่าต่อให้แห้งสนิทเลยค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านวังวัดตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากทำผมก็ทักมาปรึกษาได้เลยนะคะ ส่วนเพื่อนช่างท่านไหนสนใจผลิตภัณฑ์นะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์กับกิ๊ก กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มเน้นลอนนะคะ ทุกคน ผมลูกค้านะคะ เคยดัดวอลลุ่มไปแล้วผมช็อตเปื่อยนะคะ ใช้แชมพูปิดผมขาวสมุนไพรเป็นประจำนะคะ เมื่อทำเสร็จก็จะได้ลอนเด้งๆ นุ่มๆ เงาๆ แบบนี้เลยค่ะ ดูแลง่ายปล่อยแห้งได้ลอนแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปไดร์รีดหนีบให้เสียเวลาแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะลอนอยู่ทนอยู่นานมากๆเลยค่ะ ลอนแบบนี้นะคะจะอยู่ทนถาวรจนกว่าจะตัดทิ้งเลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าและเพื่อนช่างทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆนะคะ จะมาแนะนำให้ค่ะ